สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึงนะฮะเคคุงนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม OP อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมจะมาตอบคำถามทุกคนนะฮะที่ทุกคนได้ถามกันเข้ามานั่นเองนะครับว่า นะเดี๋ยวผมจะตอบคำถามแรกกันก่อนเลยนะฮะคำถามแรกนี่ก็คือนะครับ ถามว่า พี่ครับหาอาวุธสีชมพูหน่อยครับ อ่าก็คือจะให้ผมบอกใช่ไหมครับว่าอาวุธสีชมพูอยู่ตรงไหนนะฮะซึ่ง เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยนะครับว่าอาวุธสีชมพูคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาตรงนี้ นะครับอันนี้คืออาวุธสีแดงนะครับแล้วก็อาวุธสีชมพูก็คือตัวนี้นะครับ ก็หรือว่าจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอาวุธพิเศษนะครับหรืออาวุธ legend นั่นเองนะครับอาวุธในตำนานนั่นเองนะครับ ก็จะมีสีส้มนะครับสีแดงนะครับแล้วก็สีชมพูนะผมว่าน่าจะหมายถึงอันนี้แน่นอนเลยนะเพราะว่าชื่อมันเป็นสีชมพูนะอ่าโอเค ส่วนไอ้ตัวเนี้ยหาจากไหนใช่ไหมครับที่ทุกคนถามเนี่ย ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าหนึ่งเลยคือกิจกรรม นะครับ จากกิจกรรมที่มันเข้าเข้ามานะครับมันจะมีให้เราเล่นอยู่นะแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าจะมีกิจกรรมมาไหมถ้ามีกิจกรรมมาก็คือมันจะให้เราซื้อ ไม่แน่ใจว่าอาจจะใช้ เอ่อผลฟ้าหรือผลทองซื้อนะครับอ่ะ ถ้าไม่ใช่ตัวนั้นก็จะเป็น กิจกรรมของ นิโคลวินนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับนี่ กล่องตรงนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไป อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมนะครับส่วนต่อไปนะก็จะเป็นอันนี้นะครับ ภาษาไทยทำยังไง ภาษาไทยทำยังไงอ่ะผมไม่รู้ว่า Android กับ iOS เหมือนกันไหมนะครับก็คือกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ นะแล้วเลือกมาที่ อันกลางอ่ะผมจะอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าเปลี่ยนภาษาแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า language นะครับกดเข้าไปเลย language language อะไรก็สักอย่างหนึ่งนะครับประมาณนี้ อ่าแล้วเราก็เลือกเลยนะครับพอเราเลือกแล้วเราก็เดี๋ยวมันจะทำการรีเกมให้เรานะครับอ่าประมาณนี้ นะครับ คำถามต่อไป จะถาม มีโค้ดไหมครับเกมนี้ อ่ะ ผมก็จะบอกเลยว่าโค้ดก็อยู่ตรงนี้นะครับโค้ดที่จะใส่ก็คือ โอ พี หกหกหก ใส่ยัง โค้ดนี้รับไปแล้วอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อะไร นา นามินะครับ หกหกหกหรือเปล่าวะ ใช่ป่ะ อ่าโค้ดนี้รับไปแล้วแล้วก็อีกอันนึงที่ผมรู้ก็คือน่าจะเป็นโซโลนะครับ โซโลป่าวะ เออ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามโค้ดนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ อ่ะ นะครับ <coughs> อ่า ตรงนี้นะครับ มีคนถามมาว่า พี่ครับขอสอบถามเลยครับ การสุ่มจนครบ หนึ่งพัน ตรงที่เป็นรูปของนามิเนี่ย มันกดใช้ยังไง ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมทุกคนหมายถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ หมายถึงตรงนี้ใช่ไหม ปกติถ้าเรากดไม่ได้ มันจะมีบอกตรงนี้นะว่า สี่ขีดยี่สิบห้า นะ สี่ขีดยี่สิบห้า คือตรงไหน คือตรงนี้นะครับ เนี่ยกดไปนะครับ นะก็ไปตรงนี้เลย นี่ อันนี้นะครับ มันจะคือด่านที่เราต้องผ่านนะ เราก็ผ่านด่าน สี่ขีดยี่สิบห้า นะครับ พอผ่านตรงนั้นเราถึงจะไปสุ่มตรงนามิได้นะ เออ เนี่ยจะสุ่มตรงนามิได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า เงื่อนไขมันก็แค่นี้นะครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ อ่ะ ลองสังเกตดูดีๆนะ ต่อไปนะก็จะเป็น ทอง ผลทองที่ใช้สุ่มตัวละครหาจากไหนใช่ไหม ก็ผลตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่า ผลตัวนี้ก็หาจากการเติมนะครับ อันดับแรกอยู่แล้วก็คือการเติมนะ แต่ถ้าอันดับต่อไปจะหาจากไหนก็เหมือนเดิมครับ กิจกรรมนะครับ กิจกรรมเราจะแจก แล้วก็ล็อกอิน ตรงนี้นะครับ มันจะแจกนะครับ แต่แจกนิดเดียวนะครับ ส่วนวิธีการหาก็ของผมจะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ดู นี่ตรงนี้นะครับ เห็นตรงคำว่า นี่ไหมครับ ข่าวกองตรงนี้ นี่เห็นไหมฮะ นี่เยอะเลยนะครับ นี่ อ่ะ แล้วเรากดรับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ผลทองเลยนะ เออ วิธีหายังไงก็แค่กดสุ่มนะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้มีไหม ไม่มี ก็กดข้ามไปเลยครับ อ่า อันนี้มีของดีก็กดเลือกไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ กดข้ามไปอีกนะครับ นี่ อันนี้เจอไว้สูงก็กดเลือกไว้นะครับ ผลทอง หกสิบ อยากได้ อ่ะ สามร้อย นี่ เห็นไหมฮะ เป็นไง เยอะไหม อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เอาอีกครับ รออะไร นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อีกที อ้าว หมด นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนนะครับ จะได้ อ่า อันนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะ โอ้ย หกร้อย โอ้โห หวานเจี๊ยบ อือหือ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่คือวิธีการหานะ ทุกคนก็อย่าลืมมาหากันนะครับ ทุกคน ถ้าไม่หานี่เสียดายแย่เลยนะฮะ อ่า โอเค มาคำถามต่อไปนะครับ คำถามต่อไปก็นี่น่าจะเป็นอันนี้นะครับ อ่า คำถามต่อไปอันนี้คือเซิร์ฟใหม่ เปิดทุกๆวันไหนเหรอครับพี่แล้วเปิดกี่โมง ในความคิดผมเนี่ย ผมคิดแบบนี้นะครับ มัน มันจะมีอยู่สองเวลา เวลาแรกเนี่ยคือเวลาบ่ายสอง เวลาบ่ายสองที่ทาง ทางเซิร์ฟของฝั่งเขาครับ ที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟของเขาอ่ะ ก็คือไม่รู้ว่าประเทศจีนหรือเปล่า หรือว่าประเทศญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณบ่ายสองนะ แล้วก็อีกเวลาหนึ่งก็คือเป็นเวลาที่บ้านเราเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นการรีทุกอย่างนะครับ ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อ่า ก็จะมีสองวันก็คือบ่ายสองกับหนึ่งทุ่มนะครับ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเวลาไหนนะ เออ สองเวลานี้นะครับ ก็ลองดูนะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะฮะ นั่นก็คือบัตรสีแดงหาเยอะๆยังไงครับ อ่า เวลาเวลของเราเพิ่มจากอะไรด้วยนะฮะ บัตรสีทองผมก็จะบอกเลยนะครับ ว่าเราสามารถซื้อได้รายรายวันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยซื้อได้เลยนะครับ ใช้ผลสีทองซื้อนะ เออ ทำได้แค่นี้จริงๆนะครับ บัตรสีทอง เอ้ย บัตรสีแดง ทำได้แค่ซื้อรายวันตรงนี้นะครับ ทุกคนไม่สามารถ หรือเราจะไปหารับจากกิจกรรมก็ได้นะครับ อ่า แต่ก็ต้องรอดูนะครับ ว่ากิจกรรมตรงไหนมันจะแจกนะครับ บัตรสีทองนะฮะ ก็คร่าวๆหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ตรงนี้มีไหม อ่า ตรงนี้ไม่มีนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใบส่วน level up ยังไง ก็เลเวลก็ตรงนี้เลยครับ นี่ ตรงนี้เลย ที่มันจะให้เราซื้อเพิ่มเติมนะครับ ซื้อได้วันละวันละสามครั้งเท่านั้นนะครับ ครั้งแรกฟรี ครั้งที่สองเสียห้าสิบ ห้าสิบนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นภารกิจประจำวันของเรานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เพิ่มเลเวลได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ จะมีประมาณนี้ แล้วก็กิจกรรม เก็บให้หมดนะครับ เก็บกิจกรรมให้หมดนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นหลักๆสำคัญแล้วนะครับ เลเวลก็เพิ่มตามที่ผมบอกเลยนะฮะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ คร่าวๆนะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ ขอบคุณสำหรับทุกคำถามที่ถามเข้ามาเลยนะฮะ มีใครอยากรู้อะไรก็ถามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ไปสู้ให้ดูอีกทีนึงนะฮะ มา นี่คือทีมของผมนะครับ อืม โหแล้วเนี่ย มาดูกันในเกม sample นะ ปึ๊บ ลุยนะ ไปแล้วจังหวะนี้ ไปแล้ว ยังไง ไปแล้ว ยังไง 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 <coughs> อู้ โอ้โห ยังไง อื้อหือ หา โอ้โห อื้อหือ หา โอ้โห อื้อหือ <coughs> อื้อหือ ยังไง จรวด จรวดลง จรวดลง ยังไง จรวดลง ยังไง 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 จรวดลง ยังไง จรวดลง เรียบร้อย <laughs> ก็ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เห็น ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมของไคโดจะเข้ามาวันที่หนึ่งเดือนพฤษภานี้หรือเปล่านะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ ถ้าใครมีอะไรถามก็ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าเพื่อนๆถามมาเยอะๆผมก็จะเอามาทำเป็นคลิป สั้นๆแบบนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคน ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ที่ยังรอชมคลิปกันนะครับ โอเค เราพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้กระดูดบาย
Get any closer.